นอกระบบก็เอา20% 3%อะไรเอาหมดไม่เสียเครดิต บางคนเขาไม่เข้าใจเราไม่ใช่ดาราระดับเกรด A เราเกรด3ยังไม่ได้เกรด2ด้วยแล้วแก่แล้วอ่ะมันก็ยาก
เห็นว่าช่วงโควิดที่ผ่านมากระทบหนักเลย
โอ้โหอย่าพูดคำว่าหนัก เราก็มาคิดอีกทีเฮ้ยไม่ได้เป็นแค่เรานี่หว่า ไปโทรหาหลายๆคนหลายๆเพื่อนบอก นี่หนูก็แย่เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันทุกคน บ้านเช่ารถผ่อนอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้คนที่เขารอดเนี่ยคือ เขาไปอีก step หนึ่งไอ้เราเนี่ย step กลางๆ ก็อย่างนั้น มีหลายๆคนน้องๆรุ่นน้องอะไรก็ไปขับมอเตอร์ไซค์วินขับอะไรกันตอนนี้ไปไม่ได้มันไปไม่ได้คือ ไปไม่รอด หลายๆคนก็โดนยึดโดนอะไรไปรถลาบ้านช่อง เราก็พยายามประคองทุกวันนี้ก็ประคองอยู่นะ
อืม
ซื้อ
สำหรับเราอะหนักขนาดไหนคะ
ประมาณ 70% น่ะ
ถึงขั้นไหนอะ
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะข้าวมีเพราะไปเอามาจากบ้านนอก ไอ้ข้าวมีปลากระป๋องมีอะไรมีเตรียมพร้อม แต่ว่าลูกไปโรงเรียนอะไรเงี้ยบางทีมันก็ต้อง ก็เยอะนะ รายจ่ายคงที่แต่รายได้มันไม่เหมือนเดิม
รายได้ลดไปกี่เปอร์เซ็นต์คะ
โอ้ น่าจะได้ 70-80% น่ะตอน้นี้นะ
โอ ค่ะ
พูดถึงหน้าบัตรดาวเนี่ย น่าจะประมาณนั้นทุกคนต้องเจอปัญหานี้ ไม่ใช่ ผมคนเดียวในประเทศไทยเอางี้ดีกว่า ประเทศไทยตอนนี้ ตีได้เลย 70% สภาพแบบนี้นะ เฉพาะดาราที่รอดคือข้าราชการนั่นคือเงินเดือนประจำ ถึงเขาจะไม่เพิ่มถึงไม่ใช่นั่นแต่เขามีเงินเดือนประจำ
ค่ะ
แต่พวกฟรีแลนซ์พวกดารา พวก ไปดูได้เลยเหมือนกันหมด
อืม
สภาพนี้หมด
เห็นว่าหนักสุดถึงขั้นรถเกือบโดนยึด
ก็ พยายามทุกอย่าง ขอเขามั่งอะไรมั่งบอกว่า ก่อนนะรอนิดนึงผมไม่ได้โกงมันไม่ได้หนีไม่ได้ไปไหน ถ้าไม่มีรถนี่ตัดมือตัดเท้ามันไปไหนไม่ได้ มันจะลำบาก ก็เพราะเราก็เครดิตเราก็ไม่เคยเสียเลยนะ
ค่ะ
จ่ายประจำทุกคนถึงงวดไหนไม่มีก็ยังไปหากู้เข้ามา
กู้อันนี้คือกู้นอกระบบหรือกู้อะไร
นอกระบบก็เอา120% 3% อะไรเอาหมดคือไม่เสียเครดิต คือเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยเราระดับเฮียหมูเสียเครดิตอะไร บางคนเขาไม่เข้าใจ เราไม่ใช่ดาราระดับเกรดเอ ใช่ป่ะเราเกรด3ยังไม่ได้เกรด2ด้วย แล้วแก่แล้วอ่ะ มันก็ยาก เนี่ยมันก็ต้องสู้กันไปธรรมดาอย่าไป บางคนเครียดซีเรียสอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสนะทำไปอย่าหยุดทำไปเรื่อยๆ ขายขนมขายคุกกี้ขายอะไรเรื่อยเปื่อยไปอะไรทำได้ทำไป5 บาท10 บาทพอให้ลูกไปโรงเรียน ลูกหลานช่วยกันทำช่วยแล้วก็พอถูๆไถๆก็ไปก่อน ชั่วโมงเนี้ย ถ้าเป็นปลาก็ เกลือกันเกล็ดแห้งอ่ะ
แล้วตอนนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆของเรามีอะไรบ้างอะ
เยอะเยอะ
บ้านรถ
บ้านรถ แล้วก็ลูกไปโรงเรียนคือ
บัตรเครดิต
ถ้าเดือนหนึ่งต่ำกว่า 35,000เนี่ยอยู่ไม่ได้นะ เราได้เดือนละไม่เกิน 12,000
เมื่อก่อนใช่ไหมคะ
ตอนเนี้ย
อ๋อ แล้วที่เหลือเราก็ต้องหาต้องหมุน
แต่ก่อนเนี้ยบางรัก4 ตอนได้แน่ๆไม่ต้องดิ้นรนแล้วที่เหลือไปงานนอกไปเล่นตลกมั่งอะไรมั่งก็ยังพอมีเพราะตอนนี้มันหมดอีก้อนใหญ่นี่ไป เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเราท้อปั๊บ
ต้องได้รับรองรับเราได้มาก่อนเราถึงจะมีรายได้ใช่ไหมฮะ
ครอบครัวจะล้มเหลวเลย พยายามปลอบใจเมียอะไรเงี้ยเราก็ยืนแข็งทำเป็นแข็งทำเป็นยิ้มไม่มีอะไร
ที่จะเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะ
คือเรานิ่งไว้เรานิ่งไว้
คนที่สำคัญที่สุดคือวุฒิ
ก็คือเราเป็นเสาหลัก
ถ้
พรดุษฎีครับเป็น
ของบ้าน
าเราล้มคนหนึ่งมันไปหมดทั้งแผง
ตัวอ้วนใส่เสื้อขาวอันนั้น
อย่าไปนั่น
นี่คนบ้าตัวจริงครับที่สามารถ
เมียเขาก็คิดมาก
เนรมิต
อายชาวบ้านเขาอายนู่น
ทุ่งป่าทุ่งฤาษีให้เป็น
อย่าไปนั่น
หาดทรายขาวได้
เราเป็นผู้นำคำว่าผู้นำต้องทนให้ได้
ไปเจอกันหน้าห้องน้ำตอนเช้าๆรู้ว่าเช็ดตัวออกมาแล้วก็มากราบบอกว่าพี่เกียรติ
ทนให้ได้ทำให้ได้แล้วก็ต้องรับอะไรให้ได้หมด
นี่จัดงานวันเกิดริมชายหาดให้พี่
เรื่องปัญหาอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยๆว่ากัน ค่อยๆคลี่คลายไป เดี๋ยวทุกอย่างมันต้องดีขึ้น
เขาพูดแค่นี้
เราคิดดีทำดีไม่เคยสร้างบาปสร้างกรรมบุญทานก็ทำ
หลังจากวันนั้น น้ำก็ผุดเลยจ้ะ
มันต้องมี
ผุดเลยจะผุดเป็นหน้าเป็นหลัง
วันของเรามั่งไม่มากก็น้อย
ผุดอยู่ประมาณ20 กว่าวัน
คือเราไม่เคยโกงใครไม่เคย
เป็นทะเลเลย ก่อนวันเกิดวันหนึ่งวันเขาก็
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรแล้ว
แล้วหลายคนก็มองว่าเฮียหมูอยู่ในวงการมาตั้งหลายปีทำไมถึงไม่มีเงินเก็บอะคะ
คนไม่รู้สมัยก่อนมามัน เป็นลิเกมาก่อน อยู่ลิเกแล้วมาเล่นตลก แล้วมาอยู่บ้านแถว สายใต้ บ้านเช่าข้าวซื้อทุกวันนี้ก็ยังบ้านเช่าข้าวซื้อ มันก็ไม่ทันแล้วอีตอนที่บางรัก
คือจุดประสงค์เราอ่ะจริงๆแล้ว
หลุดไป
เราอยากจะถ่ายให้ดูด้านหลัง
แล้วก็มาโควิดทุกอย่างมันก็
แต่เราไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
ไปไม่ได้
เราจะสร้างพระที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็
เมื่อไปไม่ได้ทำไง ก็ต้อง
เขาก็สร้างกันมาแล้วสร้างได้ที่ไหนครับคนในโลกมองไม่เห็
อย่างเงี้ย สมัยก่อนมันเก็บไม่ได้
มองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้
ลูกเรียนทุกคน
ลูกกี่คนคะ
มองเห็นด้วยจิตใจครับผมมีภาพ
3-4 คนเดี๋ยวให้ลูก เขาโตให้เขารอดปากเหยี่ยวปากกาไป
อะไรให้คุณ
เราช่างมันเถอะอายุเยอะแล้วแสยิกแล้ว เดี๋ยวไม่กี่ปีเดี๋ยวมันก็
ว่า
นี่ถือว่าเลยแล้ว ตายเมื่อไหร่ช่างมันแล้วแต่ว่า
ก็ที่นี่ไม่มีทะเลครับมีอ่าวทะเลครับแล้วก็มันจะเป็นทะเลที่ใกล้กรุงเทพที่สุด
จะทำยังไงเท่านั้นเองให้ฐานะให้ อนาคตลูกเต้า
ครับนะไอ้เรื่องของวุฒิพงษ์
อย่าไป เป็นคนไม่ค่อยเครียดไม่เครียดเพราะว่า
ยนตลัง ตรงนั้น
เราไม่ได้เป็นคนเดียว
ใหญ่สลอ
มองคนอื่นโทรไปหาเพื่อนโทรไปหาน้องโทร ผมก็เป็นเหมือนกันพี่ผมก็เหนื่อย
ครับเราต้องเข้ามาก่อน
บางคนก็เหนื่อยนะ เหนื่อยไปเล่นตลกไม่มีรถเพราะรถไปแล้ว อะไรเงี้ย
ถ่ายไปเรื่อยๆ
เหนื่อยเยอะการให้กำลังใจตัวเองคือเราอย่ามองข้างหลังเยอะ
ผมมีชาอยู่ในตัวผมมีชา
อย่าไปคิดข้างหลังคิดไปข้างหน้าก่อน
พร้อมที่จะพา
ถ้าคิดข้างหลังเนี่ยคนเราคิดข้างหลังนะ
ครับผม
มันจะเครียดซีเรียสมีกำลังใจคิดไว้คิดไว้ ไปเดินไป เดินไปข้างหน้าเดินไปเดินไปเรื่อยๆเห็นแสงริบๆอยู่ปลายอุโมงค์เนี่ย ต้องเดินไปให้ถึงเราอย่าเดินถอยหลังมาแล้วต้องไปให้ได้ มันไม่ได้เป็นแต่เราแล้วคนอื่นก็เป็น อย่าไปคิดอย่าไปซีเรียส นะให้กำลังใจทุกคนใครที่ดูอยู่ให้กำลังใจทุกคน อย่าเครียดสิอย่าไปตัดท้ออย่าไปทำไมเขานั่นทำไมเขานี่เห็นคนอื่นเขามีเห็นช้างขี้ๆตามช้างแล้วเราจะเหนื่อยอย่าไปอะไรมัน อันไหนเอาไว้ได้เอาไว้อันไหนเอาไว้ไม่ได้ไป อย่าไปนั่นมันค่อยๆนั่นไป นะคนต้อง60 ล้าน70 ล้านคน มันเป็นแต่เราคนเดียวไงมันไม่ใช่ ก็เป็นก็ โธ่ไม่ได้ทั่วประเทศทั่วโลกตอนนี้เอางี้ดีกว่า โควิดเนี่ยกว่าจะไปกี่ปีอะ64 65นู่นอ่ะ66นู่นเขาว่าจะเริ่มอ่ะ อีก2 ปีอ่ะเราต้องดิ้นกันอีก2 ปี3 ปี
ค่ะ
ใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปคนไทย ช่วยกัน นะบางทีแล้วก็คนนู้นช่วยนี่ก็บางทีอยู่บ้านเอาไอ้น้องเอากับข้าวมาให้ไอ้นี่มาให้เรารู้เราไม่นั่นเราก็ทำข้าวให้ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเดี๋ยวเรารอด ใจเย็นใจเย็น นะวันพระไม่มีหนเดียวหรอก ตราบใดมีแสงอาทิตย์ไม่ตาย นะ ตื่นเช้ามาเห็นแสงอาทิตย์เราต้องไม่ตายเราอยู่ได้